พี่ ตำส้มตำให้หนูกินหน่อยสิ
เอ้าหมอ
พี่บอกว่าถ้าอยากกินส้มตำเอามาให้พี่ตำให้กินไม่ใช่เหรอ
อ้ายบ่ได้หมายความว่าส้มตำ หมายความว่าชุดน้องเนี่ย อ้ายบอกให้เอาไปทิ้งได้แล้ว
ก็มันก็ยังใส่ได้อยู่เลยนะ
ไปเอฟมาเลยเดี๋ยวนี้ อยากมีเรื่องกันกา
เออ ไม่ใส่ก็ไม่ใส่ งั้นเดี๋ยวหนูไปเอฟใหม่ก็ได้
ไป อาจจะไปเอฟมาใหม่เลย
อะไรกันนักกันหนา เดี๋ยวก็ให้เอฟ เดี๋ยวก็ให้เอฟอยู่นั่นน่ะ
ถ้าบ่เอฟหื้ออ้ายตึงบ่ตำส้มหื้อกินเด้อ เบื่อแท้ๆ อีแม่มันตึงมึกเลยนะ เส้นใส่ลงไปเลย ว้าว แล้วเอฟยังเสื้อ
เอฟแล้วจ้า
เรื่องอี้บ่ได้ก็หื้อได้บอก
ชาติหน้ามีจริงกูขอมีผัวอย่างนี้อีกเด้อ